วันที่เป็นวันเกิดพี่แอนวันที่หก พี่แอนบอกว่าจะให้พวกเรามีส่วนร่วม โดย ให้แต่งชุดธีมสีแดง ใครแต่งได้พิสดารแล้วก็เป็นที่น่าจดจำใครแต่งได้เป็นที่น่าจดจำที่สุด จะมีรางวัลชนะเลิศ สามพัน บาท รองชนะเลิศ สองพัน แล้วก็รางวัลที่สามอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ สีแดงยังไงก็ได้นะครับ รางวัล สามพัน สองพัน แล้วก็ หนึ่งพัน นะลูก วันเกิดแล้วก็พวกเราก็เตรียมเสื้อสีชมพู ถ้าถ้าใครไม่มีสีแดงก็ใส่เสื้อทีมของเราก็ได้นะครับ เมื่อนั้นพวกเขาสิเป็นเจ้าภาพกัน อาจารย์ตั้มเอาเบสมาให้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ได้ยินอยู่เสียงดัง เดี๋ยวทุกคนฟัง จะเล่าให้ฟังว่าเบสอันนี้ เป็นเบสตัวแรกที่เป็นซื้อเป็นของวง ปกติวงหมอลำในในยุคใหม่เนี่ยเพิ่นสิบ่มีเครื่องดนตรีเป็นของตัวเองดอก เครื่องดนตรีส่วนมากก็สิเป็นของนักดนตรี แต่ว่าปีนั้นปี ที่ผมมาตั้งวงกับตอนนั้น ช่วงยุโรเบียวศิลป์เวลาปิดวงนี่คือไปเมืองนอกตลอดเลย ไปทัวร์ยุโรปอ่าไปยุโรปไป หลายๆประเทศไปทางญี่ปุ่นไปอหย่างสี่นะฮะ แล้วปีที่ตั้งวงนั่นก็บ่มีเงินเด้ มีเงินอยู่ประมาณหกแสนเงินสดมาตั้งวงซึ่งเงินหกแสนมันเป็นเงินที่น้อยมากกับการที่เขาคิดว่าเขาสิมาตั้งวงซื้อเวทีเป็นของตัวเองก็เมิดไปละสี่แสนละอีกสองแสนก็เอามาไว้ถ้าตัดชุดซื้อผ้ามาถ้าตัดชุด แล้วนี้ก็มีแฟนคลับที่ พี่ไปร้องเพลงอยู่ที่เยอรมันนั่นแหละ เพิ่นก็เลยออกเงินกันผู้ละหาผู้ละสิบยูโร เขาบอกว่าตอนนั้นก็เริ่มตอนนั้นก็คือมีหลวงพ่อองค์หนึ่งท่านเป็นหลวงพ่อที่อยู่เมืองไทยแต่ว่าเพิ่นไป เพิ่นไปเหมือนกับเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เป็น วิเทศอะเขาเอื่นนี่ยังก่อน เป็น ไปเกี่ยวกับธรรมะ ต่างประเทศประมาณนี้ไปเผยแพร่พุทธศาสนานะครับ เพิ่นก็เลยดูดวงเพิ่นเป็นหลวงพ่อทั้งขอนแก่นนี่แหละเพิ่นดูดวงว่า บอยศิริชัยเจ้าสิได้ ปีหน้านี่เจ้าสิได้เป็นหัวหน้าวงที่นี่ว่าซั่น หมายถึงก่อนหน้านั้นปีนึงอะนะครับ ซึ่งมันบ่เคยได้อยู่ในความคิดเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไกลเกินฝันมันมันเป็นฝันเราอยู่แต่ว่าคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ก็เลยว่าหลวงพ่ออุ้ยหลวงพ่อหาเว้าไปทั่วหลายว่าซั่น บ่เชื่อเพิ่นได บัดนี้ปีรุ่นมา เลยไปกราบหลวงพ่อเลยไปเห็นเพิ่นอีกก็เลยว่าหลวงพ่อปีนี้ผมสิตั้งวงเด้พะนะว่านั่นแม่นความเฮาบ่บาดนี้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยหลวงพ่อแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งเยอรมันเพิ่นก็เลยอยากมีส่วนร่วมเพิ่นก็เลยซอย น้องอยากได้อะไรพอดีก็ได้อาจารย์เงาะที่เพิ่นเป็นดูแลดนตรีของเฮานี่ล่ะได้มาร่วมงานตั้งแต่ปีแรกคือกัน เพิ่นก็เลยว่าผมอยากได้เครื่องดนตรีเป็นของวงเองไหมครับหัวหน้ามันจังมีคุณภาพ ก็เลยว่าก็เลยไปหาเบิ่งราคาอยู่เมืองนอกเด้อยู่เมืองไทยนี่แสนกว่าบาทรุ่นนี้แม่นบ่ เป็น
ตอนนี้ก็สี่หมื่นนะครับแต่ว่าตัวนั้นน่ะแปดหมื่น
แสนแปดหมื่นเออแต่ว่าอันเนี้ยไปซื้อซื้อแล้วปัญหามันคือปีนั้นบ่ได้บินตรงเนาะต้องบินไปลงอ่าอาบูดาบี แล้วที่นี่บ่แม่นหนักดินี่บ่แม่นบ่หนักดินี่บักหนักเลยเขาเจ้าออกเงินกันผู้ละห้าบาทสิบบาทร่วมกันแล้วก็ได้แสนกว่าบาทได้ได้กีตาร์ตัวหนึ่งกีตาร์ของยี่ห้อ Fender ยู เอส เอ นะครับของอเมริกันแล้วก็ตัวนี้กับเบสก็เป็นของ Fender คือกันแต่ว่าเป็นของประเทศเม็กซิโกนะฮะแจ๊สเบสนะครับ แล้วก็ได้เครื่องเป่าตัวหนึ่งเขาเอิ้นทำโบนบอกตัว
ท่องโบนครับ
ทำโบนตัวหนึ่งได้มาสามอันคนผู้เดียวเนี่ยเทิงถืออันกระเป๋าล้อลากเจ้าของลงเครื่องอาบูดาบีเทิงสิแลนเทิงอ่านหนังสือภาษาอังกฤษบ่ออกเขาสิไปฮู้ใดเนาะว่าสั่นแนมแต่น้ำก้นส่วนซุ่มซุ่มสิไปซุ่มแอร์ซุ่มเจ้าหน้าที่สนามบินเขาว่า Thailand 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 เขียวสิออกเนาะอันนี้เทิงฟาดหัวฟาดหางจนว่าหน้าผากแตกเลยนี่ล่ะเบียดตัวนี้ล่ะฟาด นะฮะก็เลยมาบอกให้ทุกคนฟังตอนนี้คือถึงเวลาที่เขาได้พักผ่อนแล้ว <laughs> เก้าปี
ใช้งานโดนติ
เออใส่งานคือใช้งานคุ้มค่ามากแล้วเก้าปี
เก้าปีแล้วเนาะแปดปีแล้วอืม
นะครับถ้า เอฟ ซี ที่อยู่เยอรมันที่เพิ่นเคยสนับสนุนเบสตัวนี้ผมได้มาบอกให้น้องๆปีที่เก่าได้ฟังนะครับก็ยังเก็บไว้อยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นที่ระลึกเดี๋ยวจะเก็บเป็นทำเป็น museum นะครับเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ว่าเบสตัวนี้เป็นเบสตัวแรกเลยแล้วก็ได้มาซื้อมาจากเยอรมันบ่แม่นมาซื้ออยู่เมืองไทยเด้ซึ่งจริงๆอยู่เมืองไทยเฮาก็มีขายเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่ามันก็สิเป็นแบรนด์ยี่ห้อเดียวกันอยู่แต่อาจสิเป็นวัสดุของเมืองไทยแต่นี่ก็ก็อยากได้ให้มีคุณภาพนะครับก็ซื้อมา ให้อาจารย์เอียงก็เพิ่นเป็นผู้เล่นเท่าไหร่
อาจารย์เทิดครับ
อาจารย์เทิดเป็นผู้เล่น นะครับก็เล่าให้ทุกคนฟังนะครับเป็นเรื่องเล่านะครับผมไม่มีอะไรครับผมรอดูซ้อมครับ
ครับ
เก็บเข่าคุมัน